สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับก็นี่ครับเราจะไปซื้อชุด Happy Meal เป็นชุดใหม่ล่าสุดจากทาง Happy Meal นะครับก็จะเห็นให้ผมนี่ครับเป็นชุดโซนิคนะผมก็มีได้ผมก็เนี่ยผมได้ทำการจัดมาผมเรียบร้อยผมนี่ แบบนี้ผมจัดมาทั้งหมดสองชุดผมหนึ่งกับสองนะครับ นี่เลยสองชุดแบบนี้ก็ ชุดที่หนึ่งนะผม คือแบบว่านะครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทางแม็กนะผมไม่นำกล่องที่เป็นลายโซนิคเข้ามาผม ถ้าใครได้ดูของต่างประเทศผมคลิปต่างประเทศเนี่ยจะเห็นเป็น ตัวกล่องที่เป็นโซนิคนะครับผมอันนี้ก็ เป็นกล่องแบบนี้อีกแล้วผมอยากได้กล่องที่เป็นแบบตัวการ์ตูนมากกว่าผมมาแบบนี้คือมันแบบมันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนะผมมันไม่ค่อยน่าเก็บเท่าไหร่จัดมาทั้งหมดสองกล่องแบบนี้ผมก็ แกะออกมาเลยครับนี่ครับตัว โซนิคนะผมตัวแรกตัวนี้แล้วก็ที่ผมสั่งมาก็จะเป็นนักเก็ตนะครับผมนี่ในกล่องก็จะมีนักเก็ตนะครับผมแล้วก็มี นมแล้วแต่จะเลือกครับมีแล้วก็นี่ครับเป็น อ่าแอปเปิลมาให้นะครับแบบนี้เลย ส่วนอีกกล่องนะครับ นี่ ก็เป็นตัวนี้ครับ โซนิคเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเป็นอีกสีนะครับ นี่เลยแบบนี้เลยแล้วก็ในนี้ในกล่องก็ผมสั่งมาเป็นนี่ครับเป็นตัว จำชื่อเหมือนจะเป็นไก่ชีสเบอร์เกอร์สักอย่างนะผมแล้วก็มีนมเหมือนเดิมนะผมนี่ครับ โอเคประมาณนี้นะผมสำหรับเซตชุด Happy Meal นะผมเดี๋ยวเรามา แกะดูตัวโซนิคกันดีกว่านะครับ นี่กล่องแรกๆแบบนี้ มา แกะกันเลยครับ นี่ ก็ จะมีเป็นลักษณะเป็นเหมือน ทรงกลมแบบนี้ครับน่าจะใช้กลิ้งเล่นได้นะผมแล้วก็ด้านใน จะมีเป็นสติกเกอร์นะผมให้เราคอยติด นะครับไม่แน่ใจว่าติดตรงไหนน่าจะติดบริเวณด้านบนนี่ครับ แล้วก็ตัวที่ห่อกระดาษอยู่ นี่ครับผม เป็นตัวโซนิคนะครับผมก็รูปร่างหน้าตาอาจจะดูแปลกๆไป นิดนึงนะผม ดูเหมือนโซนิคดูจะเหมือนแบบอ้วนท้วนนะครับผมดูอ้วนขึ้นมานะครับตัวโซนิค รายละเอียด detail คือก็ดีนมลงสีมาดีนะผม แตกต่างจากตัวมาริโอชุดก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวไปลงสีมาดีเป๊ะไม่มีแบบบิดเบี้ยวลงสีผิดแต่อย่างใดนะผม ตัวโซนิค อ่าไม่ได้ตีตาที่เป็นแบบลิขสิทธิ์หรือเครื่องหมายอ๋อนี่ครับตรงนี้ บริเวณนี้ผมตีตาไว้นะผม ก็ตีตาว่าเป็นไชน่านะผม อันนี้ผลิต แบบนี้แล้วก็วิธีการประกอบนะครับ ก็ประกอบเข้าแบบนี้เลยกดเข้าไปครับ นี่มันจะมีเสียงดัง แตกนะครับผม เนี่ยลูกกลิ้งก็สามารถวิธีการเล่นก็ <laughs> ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะผมก็กลิ้งเล่นแบบนี้นะตัวโซนิคตัวแรก แล้วก็สติกเกอร์ก็ ติดนะผม แล้วแต่ใครจะติดตรงไหนก็ติดตัวสายฟ้านะผม มาเดี๋ยวเราจะมาแกะดู โซนิคอีกตัวนะครับผม นี่ครับมาดูตัว ที่สองนะครับผมเป็นสีแดงนะครับ นี่ สีแดงแบบนี้ ตัวโซนิค นี่ครับรูปร่าง ก็จะแตกต่างจากชุดเมื่อกี้นี้นะครับผม ก็ทำการติดโซนิคเข้าไปเลยครับ นี่ครับแบบนี้ ด้านในก็มีเป็นสติกเกอร์มาให้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์มีเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ส่วนตัวแรกเนี่ยจะเป็นรูปสายฟ้านะครับผม แล้วก็จะมีเป็นตัว ลักษณะเหมือนเป็น ผ้าผูกคอนะครับผม นี่มาแบบนี้แล้วก็ ต้องบอกว่าตัวลวดลายนะผมจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตัวสีฟ้าสังเกตไหมครับ ตัวลวดลายเนี่ยจะเป็นแบบ เรียบเนียนนะผม ไม่ได้มีลวดลายอะไรเลย แต่ส่วน อ่าผู้ผิดนะผม ตัวสีฟ้าเนี่ยลักษณะเนี่ยลวดลายเนี่ย มันจะทำเป็นรูปสายฟ้าต่อๆกันผมเนี่ยเป็นหยักๆหยักๆนะครับ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ส่วนสีแดงเนี่ยลักษณะจะเป็นสามเหลี่ยมนะผม เหมือนเป็นลูกศรนะผม คอยวิ่งแบบอยู่รอบๆ อ่าวงกลมแบบนี้นะครับ น่าจะนี่ครับ มันจะเข้ากับตัวอ่าสติกเกอร์พอดีนะผมเนี่ยครับ ติดสติกเกอร์ ติดสามเหลี่ยมนี่เข้าไป แล้วก็ตัวสายฟ้าก็ ติดนะครับ ผมจะลองติดตัวสติกเกอร์ดูแล้วกันนะครับผม ด้านหลังนะครับมันจะบอกนี่ครับเป็นวิธีการติดสติกเกอร์นะครับผม ก็ตรงนี้ ที่มีมาให้ตอนแรกนี่ว่าเป็นผ้าผูกคอใช่ไหมครับ สรุปแล้วมันคือรองเท้านะครับผมเนี่ยครับเป็นสติกเกอร์ส่วนรองเท้า ก็เดี๋ยวเรามาติดกันเลยครับผม ตัวสายฟ้าก่อนแล้วกันครับ แกะออกมาก่อนครับ นี่ เราจะมาติดสติกเกอร์นะครับผม ก็ ด้านนี้จะเป็นเลขสองครับ ติดเข้าไป นี่แบบนี้ผมเรียบร้อยผม อีกข้างนะครับ นี่ ประมาณนี้แล้วก็แปะติดเข้าไปครับ นี่ครับให้มีเสียงล็อกเนาะแล้วก็ตัวด้านข้างเราจะติดเป็นสติกเกอร์สายฟ้านะครับ นี่แบบนี้นะครับมันมีให้ทั้งหมดสี่ชิ้นผมพยายามติดให้มันแบบ กระจายกระจายให้สมส่วนแล้วกันครับ เอาเป็นแบบ ข้างนี้แล้วก็ข้างนี้นะครับผม นี่ครับ ติดข้างนี้อีก ตัวสติกเกอร์นะผม ตัวสายฟ้าเดี๋ยวก่อนครับจะได้ติดให้มันแบบ สมดุลนิดนึงครับ โอเคนี่ผมประมาณนี้นะผม ถัดมาก็จะเป็นตัวเนี่ยครับที่เป็นแบบตัววงล้อสีแดงนะครับผม ก็แกะออกมาก่อนครับ เพราะเราจะติด รองเท้านะครับผม ส่วนที่หนึ่งเลขหนึ่งจะติดข้างนี้ครับ นี่ อีกข้างหนึ่งครับจะเป็นเลขสองนะครับ ก็ ติดติดติดไปก่อน นี่เรียบร้อยผมแล้วก็ นำไปติดเข้าไปเลยครับ มันจะเป็นเสียงล็อกพอดีนะครับผม แบบนี้เลยแล้วก็ บริเวณด้านข้างแบบนี้ก็ มันไม่ได้บอกนะครับผมสำหรับสีที่ให้มา ก็ติดสลับนะผมง่ายดีผม ขออนุญาตติด เป็นสลับแล้วกันครับสลับสีนะครับ ไม่แน่ใจว่าถ้าเราสลับสีจะครบหรือเปล่านะผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ไม่ครบครับผม มีเพียงแค่ สิบสองนะผม ก็ติดสลับแล้วกันครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะผมก็ติดก่อนแล้วแต่จะติดแบบไหนนะเพราะว่าสติกเกอร์มันมีมาให้ไม่ครบนะครับผม ก็ สำหรับตัวชุด Happy Meal นั้นจะเป็นชุด Sonic นะครับ Sonic ภาคที่สามนะผมก็ น่าเก็บกว่าภาคที่ก่อนหน้านี้จะเป็นเหมือน Sonic ที่ชุด Happy Meal ออกมาคือมันจะเป็นกระดาษนะผมทำให้แบบ เป็นโฟมนะพูดผิดเป็นโฟมเป็นกระดาษสักอย่างนึงทำให้ไม่ค่อยน่าเก็บเท่าไหร่พอมารอบนี้ก็ ทำการแก้ไขทำเป็นแบบตัว figure เล็กๆแล้วก็สามารถที่จะเล่นได้แบบนี้ก็ถือได้ว่า ดูดีกว่าตัวชุดก่อนหน้านี้เยอะเลยแล้วก็ ด้านการลงสีตำหนิเนี่ยถือได้ว่าลงสีมาดีนะครับผมแต่ว่ารูปร่างหน้าตาของโซนิกเนี่ยอาจจะดูแบบแปลกๆสัดส่วนอาจจะดูแปลกๆนิดนึงแต่ว่าก็ถือได้ว่า ก็ดูดีกว่าตัวรอบที่แล้วครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับตัวคลิปรีวิวเป็นตัวของชุด Happy Meal เป็นโซนิคนะตัวนี้เป็นชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองผม สำหรับทางชุด Happy Meal ผมก็รออีก สัปดาห์หน้านะผมเป็นศุกร์หน้านะผมจะเป็นของชุดที่สามกับสี่เดี๋ยวมาคอยลุ้นติดตามชมกันนะว่า จะเป็นยังไงนะผมก็สามารถที่จะเล่นได้นะผมนี่ครับทำการกลิ้งได้แบบนี้นี่ครับแล้วก็ มีสติกเกอร์ให้ติดก่อนแล้วแต่จะติดแบบไหนก็ตามความสะดวกของแต่ละคนนะผมโอเคก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าผมก็จากกันไปกับตัวชุด Happy Meal เป็นชุด โซนิคนะผมโซนิคภาคที่สามครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าผมเจอกันครับสวัสดีครับ